ผัดปลาจ่อมใส่ไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ไข่ ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด ผัดปลาจ่อมก่อนเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใส่ อุ๊ย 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 ยายก็พอยาย มาตัดตรงนี้เลย มันก็เลย <laughs> ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่เครื่องปรุงตามที่เหมือนเราผัดไอ้นี่นะคะ ผัดไอ้ปลาร้า ผัดปลาจ่อมนี่แหละจ้ะ ไม่มีคนถือเนาะ หลานไม่อยู่ ก็ใส่ไข่ลงไป ผัดให้หอม ใส่เครื่องปรุง ให้มันอยู่ <coughs> โอ้ย อยู่ได้นานๆ ใส่พริก ใส่พริกด้วยนะจ๊ะ ใส่พริกเครื่อง ถ้าไม่มีพริกเครื่องก็ใส่พริกป่นเรานี่แหละ ผัด ผัด ผัดให้แห้งๆ มันอยู่ได้นานเนาะ กินได้นาน อยากเผ็ดก็ใส่พริกป่นเอา ใส่พริกเครื่อง ถ้าเครื่องไม่ใหม่จริง ไม่สดจริงก็ไม่อร่อยเนาะ เอาให้สดๆ หอมๆ ใส่ผงนัว ใส่ตามที่เราชอบมาละ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเอาพริกป่นมาใส่อีกเนาะ อันนี้ <coughs> ทำเป็นพริกจิ้ม ชิมก่อน แซ่บแล้วเพื่อนๆ แซ่บแล้ว มันมีความเปรี้ยวของปลาจ่อมเนาะ มันก็จะพอดี เราไม่ต้องใส่ของเปรี้ยว น่ากินไหม จิ้มคุยกับข้าวเหนียว <laughs> นี่ไม่ค่อยชอบเผ็ดก็เลยเอาแค่นี้แหละ หั่นพริกสดใส่ด้วยก็เลย นี่แห้งๆ เก็บไว้ได้นานหลายวันนะเพื่อนๆ นะ ผัดปลาจ่อมใส่ไข่ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดซอย ใส่หอมกระเทียม ทอดแล้วก็เจียวแล้วก็ใส่ อยู่ได้นานนะคะ เพื่อนๆ เคยทำกินหรือยัง ชิมอีกนิด <laughs> ร้อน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  แซ่บอยู่ จิ้มกับข้าวเหนียว ใส่กระปุกไว้ แซ่บเด้อ ใครไม่เคยทำ ทำเก็บไว้กินนะคะ ยายขี้เกียจทำบ่อย ยายก็จะทำไว้อย่างนี้ก็อยู่ได้หลายวันแล้วนี่ สองคนกับปลานี่ ได้หลาย 2-3 วัน ไม่รู้หมดไหม 2-3 วัน เพราะว่าเขามีรสชาติเค็มเนาะ เป็นพริกปลาจ่อมผัด พริกปลาจ่อมผัดค่ะเพื่อนๆ